ผมจอร์จนะครับ Success Channel ตอนนี้ผมอยู่ในประเทศอังกฤษนะครับ เมืองปอร์ตสมัต กำลังเดินทางหาร้านตัดผมอยู่ เพราะว่าอยู่ที่นี่มาหนึ่งเดือนแล้ว ผมยาวมาก เริ่มรำคาญแล้ว อยากจะตัดผมตื่นเต้นนิดหน่อยเพราะว่าผมเองก็พูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งก็ ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงเดินเข้าไปในร้านจะบอกเขาว่าตัดทรงอะไรแบบไหน เพราะว่ามันไม่เหมือนประเทศไทยเนาะ ที่ประเทศไทยเราก็พูดภาษาไทยใช่ไหมอยากได้แบบไหนเราก็บอกเขาได้ ที่อังกฤษก็คือเหมือนแบบ ภาษาอังกฤษเราก็ไม่ได้อะแล้วก็ เอาไงดีวะ ผมก็ต้องตัด ไม่แน่ใจว่าร้านตัดผมที่ผมจะไปตัด เขาจะให้ถ่าย คลิปหรือถ่ายวิดีโอหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผมก็ถึงร้านตัดผมที่ผมจะมาตัดแล้วนะครับ อยู่ด้านหลังของเรานี่เอง Sorry, can you help me? I want to cut my hair. Okay. How long? How long I have to wait? Okay. Thank you. อันนี้เรากำลังเริ่มตัดนะครับ ตอนนี้ผมก็ตัดผมเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็กำลังเดินอยู่ที่สวนสาธารณะ ใกล้ๆกับที่ร้านผมที่ผมตัด บอกว่าร้านตัดผมที่นั่น ที่ผมตัดนะ ตัดเร็วมากแล้วก็แบบเหมือนชำนาญมากอะ ราคาตัดผมที่นี่ที่ผมตัดเมื่อกี้ มันประมาณ สิบห้า พาวครับ สิบห้า พาวก็ประมาณเงินไทยก็ประมาณ มันพาวหนึ่งประมาณ สี่สิบ กว่าบาท ก็ตกประมาณ สิบร้อยสี่ห้ายี่สิบ ประมาณ เจ็ดแปดร้อย บาทครับ แต่ว่า เหมือนเป็นธรรมเนียมที่นี่ครับ ก็ ส่วนใหญ่เขาก็จะให้ทิปกัน ผมก็ให้ไป ยี่สิบ พาวก็คือถ้าเป็นเลขกลมๆก็ เบ็ดเสร็จก็ประมาณ แปดเก้าร้อย บาท ไม่ถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ ราคาในการตัดผมที่นี่ ตอนเข้าไปก็คือ บอกเขาว่ามาตัดผมแล้วก็ ไม่ได้เขาดูอะไรเลยนะ เขาก็บอกว่าโอเค เดี๋ยวเขาจะออกแบบให้ แต่ว่าผมผมมันตัดค่อนข้างยากไง ผมมันแข็งแล้วก็ผมมันตรงมันตัดได้ไม่กี่ทรงครับ ถ้าไว้ยาวก็ต้องไว้ยาวเลย แล้วก็ถ้าสั้นก็ต้องสั้น มันก็ต้องตัดประมาณนี้ครับสำหรับคลิปต่อๆไปนะครับ จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย